สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากที่ไทยพ่อแม่พี่น้องเมืองนะครับเนาะไปเอาหญ้า อยู่ทงหน้ามาแล้วกลับมาหอดนะครับเนาะ กลับมา ใส่เครื่องซับครับนี่ นี่นะครับ เครื่องซับของผมนะครับอืม อันนี้กับเครื่องซับกับแบ่งมาจาก นาบ่าวนะครับนาบ่าวทั้งบรรณาเจริญไปแหละเพิ่น ก็ขอยืมเพิ่นมา ใส่นะครับ เนื่องจากหญ้า เนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลีดหลายนะครับ ก็เลยเอามาพ่วงใส่ ไถนาเดินตามนะครับก็ ใส่ได้ดีนะครับ เบิ่ง ผลสำฤทธิ์นะครับ ในการซับนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ลักษณะใบมันเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็ไปให้ หมู ให้งัวก็ได้นะครับมื้อแลง ว่าสิ แบ่ง ไปให้ทั้งสองอย่างอยู่นะครับ เป็นนะครับพี่น้องนี่นะครับ เครื่องซับมาใช้ต้นเสา สิ่งไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับเนาะส่วนนี้เนาะ อืม บ่ถือพ่อเฒ่าให้แล้วครับ ซับหญ้าแล้วแล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ